พี่น้องอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศมื้อนี้ก็ บ่าวชัยสิไปซื้อรถไถพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศ นำทางแล้วก็อยู่ร้านพี่น้องไป เดี๋ยวไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เอ่อบรรยากาศ บ้าน นอมจันทร์ดงลิงพี่น้อง ได้บ่ มันแดดพี่น้องเซมเก็ตนั่นแหละ บ้านเซมเก็ต ที่พวกลิงมันอยู่พี่น้องมันยามตอนออกมันแดด โอ้นางอยู่บนทางบ่ ลิง
ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นเตียงขึ้นนั่ง
บ่ โอ้เดี๋ยวพี่น้องเลย
ใช่เหรอดู แดงไปเยอะเต็มปาก
ไอ้พี่น้อง มากินขนมพี่น้องเลยเดี๋ยวมันแห้งลายจะหน่อยพี่น้องใช่ปูใช่ปูแห้งลายใช่ปู บ่าวไส้โบกล้ายางกันเบิ่งพี่น้องมันลาย เดี๋ยวมันสิไหลเด้อปู ใช่ป่ะ อ่าวันนี้เราจีบพี่น้อง อยู่ในป่า เล่นเล่นโอ้โห อ่าแต่บ่ โอ้ เด็ก
นี่ขนมด้วยมันมี
เออ
ขนมก็บ่ผูกแล้วอย่าลิงก็บ่กิน
มัน มันไหลรถพี่น้อง มันไหลเลี้ยงไหลรถพี่น้อง โอ้โห
ก็กินข้าวในเร็วๆโอ้โห
เออ มันรู้จักเนาะใช้ใช้ขนมมากินอ่ะ
เดี๋ยวบ่มีแล้วปะ
เอาไปขายป่ะนี่
นี่นะจะมาไปรีข่าวไปชื่อปะ
บอกไป
นี่งานได้นี่
ใช้
หาหาขนม
อ๋อ
กล้วยก็มีไป
ไปซื้อกล้วยมากิน
ขนมแน่ไหม
ซื้อขนมแน่ ซื้อขนมให้ลิงก่อนพี่น้อง ซื้อขนมให้ลิงก่อนเด้อ นี่
แม่ก็พาไป
ตอนนี้เกลืออะไรพี่น้อง เอาลงล่างไปลง พี่น้อง
แม่กินบ่แม่
แม่กินพ่อแม่ อืมฮึ โอ้ ยากกันพี่น้องเลย
โอ้ย
อาลีพี่น้อง ครับผม ลิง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  โอ้บรรยากาศพี่น้องมันอยู่ในป่าพี่น้องเลย
แม่ตัวน้อยน้อย
เออ ตัวน้อยก็มีพี่น้อง
นี่ตัวนี้ใช่ใช่นี่นี่รูปลูกนี่ในท้องนี่
เฮ้ย เดี๋ยวไปอุ้มลูกพี่น้องน้องนี่ จะใส่มาแล้ว ใจเข้าใจ
นี่ก็ไปอยู่เด้อ
ใจคือกัน
มาพี่
บอตอนนี้มันบ่กินดอกมันกินแต่ขนม
โอเคพี่น้องบรรยากาศดงลิงเซียมังเก็ต ใส่มาหอดห่านเซโนเซโนเลยพี่น้องทางเขาของเซโนในหัวหน้าบอเทิร์นเนาะพามาซื้อเนาะ
เรืออะไรบอก
โอเคพี่น้องแนะนำน้องเอาคันได้กินเนี่ย
อืม
เอาคันนี้ได้กินเนาะคันนี้เนาะโคโบต้าพี่น้อง
ลองรุ่นใหม่เลย
ลองรุ่นใหม่ได้ป่ะ
เออ
เอาเวนรุ่นใหม่แล้วเนาะ
ลองรุ่นใหม่เลย
อืมรุ่นใหม่เลยเปิดได้เปิดด้วยไง
แท้กบชี้อันหนึ่ง
เปิดแท้กบชี้ป่ะเนี่ย
แท้กบชี้หนึ่งเลยแท้ตัวแถม
เออ ว่าข้างในมันเออขับกันเนาะ
เอาแบบหมูบ่ค่อยใช้ของเนาะ
เออ
อืม
อะไรข้างดูมีบริษัทแบตแนะนำไหมเนี่ย มี
โอ้แล้วก็รู้ว่าเฮ้ย
มีบอลสักอันนี้เขาว่าบอลสักโทรศัพท์เนาะสักแบตสักไปซ้ายได้ไปหน้าไปไปหน้าไปมันไปไปโทรศัพท์หมดเนาะ
เนาะ อืม
โมคูกับมาสามได้
คนบ่แห้งมักนอนหน้าครับเนาะ
ขึ้นไปกับเมียก็ได้ไปหน้าก็
เออ อ้าวอืมตอนแรกว่าใช่ว่ามักตัวนี้ตัวนี้ก็มักตัวนี้ก็มักพอก็แม่มักตัวนี้ลายก็เลยเอาตัวนี้ <laughs> ขัดใจกันเมื่อ
ใช่ ใช่บ่ได้เนาะ
เอออันนี้ได้ให้เขาตบลงใหม่เนาะเปลี่ยนใหม่เนาะบอกเขา
นะเขาบอกนะ
อันนี้เออเดี๋ยวให้เป็นเบิ่งใหม่มันเข้าตัวเดียวตัวนี้มันบอกเขา
ไปดูนะตอนนี้
เจ้ตัวนี้บ่ลงเอาออกใส่ใหม่
นั่ง
น้ำใช่ละอ่ะอันนี้ก็โค้งพี่น้องแนะนำท่านแนะนำโค้งไหมอันนี้โค้งเนาะโค้งมันเลยโค้งยังไงโค้งยังไง <laughs> อันนี้ก็ตีนมันเนาะตีนเนี่ยของแท้มันตีนเนี่ยเนาะ
แท้แท้สร้างแท้เบิด
แท้แท้ อืม
นี่ศพมันหากระแกะมาเลย
อืม
แท้
แท้มาเลยเนาะ
ขาดดอกแท้เลย
นี่พี่น้อง ใช่ละอืมของแท้หมดบ่เพื่อนมีแต่ของปลอมบ่ <laughs>
แค่เบิร์ดเดี๋ยวแต่ของคอม
คักๆเดี๋ยวถ่ายเบิ่งตอนเปิดประกอบแล้วพี่น้องก็ <coughs> บอไซซื้อรถไฟเรียบร้อยพี่น้องโคโบต้าอันนี้ก็ตีนแท้เอียงแท้ล่างแท้ตีนล่างก็แท้หมดพี่น้องประมาณตกอยู่ประมาณเอ่อเก้าหมื่นพอดีพี่น้องเก้าหมื่นพอดีทั้งหมดพี่น้องมีเปิดตาเรียวตายังมีบอลสากไพ่โทรศัพท์ไอ้พี่น้องเลยพี่น้องมีเครื่องครบหมดเลยนี่ครบหมดอุปกรณ์เนาะ
เอ๊ะใส่
อะไรพี่น้อง
นี่อยากได้รางวัลน้ำเล่าก็มาแน่
โอเคพี่น้องไปเจอกันอยู่เพื่อนพี่น้องในเรื่องหานเรากันนี่หานเราพี่น้องตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านพี่น้องก็ไงลองเนี่ยลองเลยจำเนี่ยลองทำส้มมึงดูอ่ะ แต่พี่น้องเอาข้าวประมาณนี้พี่น้อง นักทิพแห้งเนาะ นักทิพแห้งโอเคแล้วตอนนี้ โอเคพี่น้องโอเคเจอกันเจอกันที่บ้านพี่น้องเจอกันที่เพื่อน ฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดลงมาวัดพี่น้องให้หลวงพ่อเป็นสูตรพี่น้อง ให้เป็นสูตรให้เพิ่นห้ามื้อให้ได้มันเช้า ออมสายสิญจน์พี่น้อง พู้นแหละ ขึ้นไปเทิงเลยพี่น้อง เพิ่นสูตรให้ เทิงแล้วพี่น้องไป เดี๋ยวจะหน่อยขึ้นเทิงพี่น้องบรรยากาศอยู่เทิง พี่น้องตอนนี้กลับมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องค่ำมืดพอดี ก็ ให้เอ้ยน้องมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องผูกแขนรถพี่น้องเนาะ
ดีเลยค่ะแปดโมง โอ้ยเออเรียก
เมื่อกี้นี้ให้
ถ่ายเอาคนแน่เรียก
หลวงพ่อยาคูผูกให้แล้วไปชูดให้เลย นี่ก็เฮ็ดหยังกินยะข้าวเป็ดบ่ยะ
คั่วเป็ดคั่วเป็ด
จักโตเว้ย
สาม
เป็ดน้อยชามโตเนาะ เออ
เป็นใหญ่ตัวหนึ่ง
แค่ตัวหนึงบ่
อืมอะไรเว้า
อืม เป็ดเอาอะไรเนาะ
เบี้ยมีมีอยู่นี่ในมือนี่ค่ะแม่ยังเบิ่งแม่เออโอ้
เบียร์ก็มีบ่ อืม คักๆๆ <coughs> นั่น
อ่ะ
อืมปิ้งเป็ดพี่น้อง
อ่าอ่า ไอ้ปุ้งแล้วนะ
อันนี้ก็แม่ใหญ่ท่านว่านี่ก็เนาะ
กำลังหั่นเป็ดอยู่
อืมเราหันเราใช้สมาธิแล้วเราบ่ยิ้มได้เราหันได้
อย่าอย่ามีดบาดมือ
<laughs> เอ้ยบัดมือ <laughs>
ไปอยากเป็ดมาเด้อมาเด้อ
เอออยากเป็นมาเด้ออันนี้ก็ ลูกหัวหน้าทีมงานใหญ่อันนี้
พระนาก่อสร้าง
หัวหน้าก่อสร้าง
อันนี้มา
นั่นล่ะเนาะยิ้มหวานเด้อยิ้มหวานเร็ว
สร้างวัดสร้างว่าแต่ผู้ตามห้อยไฟ
อืมยิ้มหวานให้ยิ้มหวานให้ท่านผู้ชมเบิ่งเร็ว
ตกใจเบิดสนใจ
อืม
ติดต่อมาทางนี้โลด
อืม นี่พี่น้องถ้าเบิ่งตอนเฮ็ดกินแล้วพี่น้อง
หมดเลย